สวัสดีครับผมชื่อช่อง พบกับ PUNPUN Channel นะคะผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ซึ่งสร้างบ้านที่สร้างผมมันจะมีที่ตึกตรงนี้ด้วยนะทุกคนก็จะมีนะครับ ซึ่งเราก็จะไปหาค้นหาบ้านนะครับ ซึ่ง ซึ่งเรามีเพื่อนแค่หนึ่งคนนั่นก็คือชุดเหมือนเรานะคะ เพราะว่าเป็นพี่เรานั่นเอง พี่เราเล่นด้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ว่างเลยไม่ได้ออกคลิปกันด้วยกันเนาะ ซึ่งพี่ก็จะตามหาบ้าน ซึ่งฉันก็ปรากฏเจอเห็นคน แล้วฉันก็ว่า เอ้ย ซื้อบ้านหลังไหนดีนะ ฉันจะเอาบ้านหลังเล็กเล็กก็เล็กตกอ้ายตกตกโลก ซึ่งตกโลกฉันเลยต้องไปเริ่มใหม่ แล้วก็ปิดบ้านไปแล้ว How to go ว้าไปที่บ้าน แม่เช้าแล้วนะฉันนี่ แล้วซึ่งเราก็จะไปลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งเราจะใช้รถ รถครอบครัวเขาเรียก เรียกว่ารถอะไรนะ รถบ้านเนาะ เวลา ผมเรียกยายนะครับ ชื่อว่า ชื่อว่าล่านะครับ เวลาครับ เวลา เวลามาหาเถอะ มันคนอาจจะไม่เจอแล้วก็ได้ ซึ่งเราก็ขับรถเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตกน้ำ ซึ่งพี่ทำตกน้ำเนาะ ซึ่งซึ่งเราขึ้นได้เนาะ ซึ่งเรามีวิธีขึ้น เอารถขึ้นเนาะ
นี่เห็นแล้ว ในกระเป๋า
อุ้ย เงียบๆหน่อยนะไอ้ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเขาผาย
ถ่ายคลิปลงการ์ตูน อ่าคือซึ่งเราก็ต้องถอยรถ แล้วซึ่งก็รู้วิธีนี่ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ เลยปิดรถแล้วก็กระเด้งไปเล่นน้ำดีกว่านะครับ
อันนี้เขียนที่โรงเรียนหรือเขียนที่บ้านเนี่ยไอ้
เขียนที่โรงเรียนครับ
อิสระเนี่ยน่ะ
ถ้าเป็นสลามันบางหน้าก็เขียนที่บ้านครับ ซึ่งผมคุยกับยายจะ
โอ้ยอันนี้อย่างมานั่งทอง
มีเสียงแทรกเนาะนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ไออัดคลิป
เอาคลิปผาย
อัดคลิปลงการ์ตูน
เอาคลิปตัวเก่าอ่ะ
ครับ
อ๋อมาลงอย่างการ์ตูนนะ
เออ นะคะมันเด้งสูงไปนิดหน่อย เราออกไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องวิ่ง
เขียนงามๆอ่ะมันเขียนมางามเหรอโอ้
เราเล่นชิงช้าสวรรค์นะครับ เขาเรียกว่าสวรรค์ตรงไหนมันเร็วมาก
เออ
เกือบจะกลับหัวไปเลย ซึ่งพี่จะเอาเป็นแบบกลับหัวนะ โอ้กลับหัวจริงนะเนี่ย นะฉันเหนื่อยแล้ว พี่จะไปที่ทะเลนะครับ นะครับ ซึ่งพี่ก็ ซึ่งพี่แต่งตัวได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาสอนท้ายคลิปนะครับ นะครับ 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 ตัวจริงของพี่หน้าใสนะครับ แต่ที่จริง
เขียนตัวหนังสือใหญ่เกินพุทโธ
เมื่อกี้มันเป็นหน้าไม่ดำ มันหน้าดำเนาะ
อย่างเนี้ย
พี่ไม่ได้ปรับครับ ซึ่งพี่ก็จะออกไปให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ใน ขออภัยที่มันเล็กนะครับ เพราะว่า คือแม่ อันนี้มันโทรศัพท์เล็กเนาะ ชาร์จด้วย มันแบตจะหมด เราก็ตามหาก่อนเนาะ นะครับ ซึ่งผมไปที่ตัวตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางสุดเลยที่มันมีหน้า ซึ่ง เหตุแรกเราก็ต้องมากดเจ้าตัวนี้เนาะ มันเห็นใช่ไหม
อันนี้ตัวหนังสือมันตั้งใจเขียนงามเหมือนไอ้นี่นะ
มันเห็นนะครับ เราก็เลือกเจ้าตัวนี้ไปเลย น่าทุกคนนะครับ เดี๋ยวเอาผมเอาออกก่อนเจ้าตัวนี้ออก
โอ้อันนี้เปิดให้แต่งกันเนี่ย โอ้
ซึ่งแต่งกันแต่งตัวผม ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งการแต่งตัวผมมันอันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปกดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปกดตรงนี้นะ เราไปกดเจ้าตัวนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ
งามงามเขียนงามงาม
มันแปลงให้เลยนะ เราออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
นอนหลับดีกว่า
นะครับ ซึ่งเราก็กดออกตรง
วันพุธจะได้ตื่นเช้าเด้ออ้ายเนอะ
ตรงเฮานะครับบ้านนะ
พวกจะได้เรียนหนังสือนะ วิชาอย่างเดชาแรกนะ
มันจะมีเสียงแทรกคือยาย วิชาแรกก็คือไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ได้ดูตาราง ซึ่งผมก็จะไปที่เพื่อนผมอะ ซึ่งมันเป็นพี่ชายผมเองแต่
ไปแล้วตื่นแต่เช้านะพวกนี้นะ
พี่คิดชื่อไม่ออกเลยต้อง เขียนชื่อแบบนี้เนาะ
ไหนผ้าห่มก็ไปแล้วนะ
ซึ่งพี่ผมใช้แท็บเล็ตละ
เย็นแต่วันนี้
ซึ่งผมใช้โทรศัพท์เนาะ อ่ะ พี่ยังไม่ พี่ไม่ได้เล่นนะครับเนี่ย พี่มีธุระด่วนเลยต้องไปเลยไม่ได้เล่น ซึ่งเราจะค้นหาคำว่า ใช่ครับ เฮา ซึ่งมันง่ายมาก ซึ่งเอาตอนนี้ H A V H A V E เนาะ E house แล้วเราก็ค้นหาคำว่า house ไปแล้วนะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป การทำเล็บเหรอ อันนี้เป็นการเนาะ อ๋อ ในการครับ เราจะพิมพ์คำว่า car แปลว่ารถนะครับ ผมไม่ได้ออกแนวอังกฤษแต่ผมพิมพ์พิมพ์อังกฤษ E A R ค่ะ ซื้อตำหาค่ะ ผมพิมพ์ว่าค่ะถูกได้
ไอ้ไอ้มานอนก่อนอู้แม่ปะ
อืม
เฮ้ยแล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าจะได้เรียนหนังสือ
อันนี้นะ กดไปซื้อ ไม่ซื้อนะครับอันนี้กด
มาเอาเดี๋ยวแม่จะเดือดเดี๋ยวไป
โอเค
ไปเขียนไปโหลดอย่างลงให้น่ะ
เออ อันนี้มันไม่อนุญาตให้แล้ว ขออนุญาตแบบแนวนอนนะครับ
เนี่ย เพราะมันนอนบ้านพ่อก็นอนดึกเอี่ย
เออดึกกว่านี้อีกเพราะว่ามันมีหนัง พ่อดูหนังด้วยเลย
แม่ระวังดีเด้อมันดึกเดี๋ยวมันคิดมังบ่ออก
น้องสดิ ซึ่ง แค่นี้นะคะ ผมก็ แค่นี้เนาะเพราะว่าผมขอไปชาร์จแบตต่อนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ